สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hokkaido Story นะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังของบุ๋มนี่นะคะ เห็นไหมคะ ก้อนกลมๆนี่นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มันคือม้วนฟางข้าวค่ะ ก็สำหรับฟางข้าวนี่นะคะ เขาก็จะเกี่ยวข้าวแล้วก็ตากฟางข้าว ให้มันแห้งนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้รถม้วนค่ะ ม้วนให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ ฟางข้าวนี้เขาจะนำไปใช้ในงานของฟาร์มปศุสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้รองคอกสัตว์หรือว่าสับผสมในอาหารให้สัตว์กินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเจ้าม้วนฟางกันดีกว่าค่ะ ว่ากว่าที่มันจะมาเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ มันต้องผ่านขั้นตอนผ่านกระบวนการยังไงมาบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ นี่เป็นฟางข้าวที่เขาใช้รถมา กลับมันนะคะ เพื่อที่จะตากนะคะดูนะคะเนี่ยจากที่มันเป็นแถวเป็นระเบียบนะคะ หลังจากที่เขาใช้รถมาพลิกมันนะคะ เพื่อตากมันให้แห้งเนี่ย มันก็จะเป็นสภาพนี้นะคะเนี่ยจะไม่เป็นแถวเหมือนเดิมนะคะ ก็จะกระจายกระจายกันไปเพื่อให้มันแห้งเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวบุ๋มจะพามาดูขั้นตอนการเตรียมม้วนฟางนะคะ ที่เขาตากเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะใช้รถนะคะ ในการเขี่ยฟางให้มันมารวมกันแบบนี้นะคะ เนี่ย ให้มันเป็นแนวเดียวกันแบบนี้นะคะ ให้มันมารวมกองกองรวมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะใช้รถนะคะ ในการม้วนอีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย รถม้วนมาแล้วนะคะเนี่ย
ฟางข้าวในภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าอินาวาระนะคะ ม้วนฟางข้าวแบบนี้นะคะ จะเป็นที่ต้องการของฟาร์มปศุสัตว์เป็นอย่างมาก มีการซื้อขายกันอย่างแพร่หลาย ส่วนมากเขาก็จะนำไปผสมอาหารเพื่อเลี้ยงโคขุนค่ะ เพราะฉะนั้นการเก็บฟางข้าวจึงต้องมีมาตรฐาน เพื่อที่จะไม่ให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพของโคขุนที่กินฟางเหล่านี้ไปนะคะ คุณภาพที่คนเก็บฟางจะต้องดูแลเป็นพิเศษก็คือ ฟางข้าวจะต้องมีสีน้ำตาล แห้ง ไม่มีเชื้อราหรือโคลนติดนะคะ เพราะว่าหากเอาฟางข้าวที่ไม่ได้คุณภาพไปให้โคขุนกิน อาจจะทำให้มันป่วย แล้วก็ยังส่งผลต่อคุณภาพของเนื้อที่ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวรถมันจะคายม้วนฟางออกมาแล้วนะคะ ออกมาแล้ว เรียบร้อยสวยงามค่ะ ไปต่อค่ะ
ปล่อยมาแล้ว ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ ว่าลักษณะมันจะเป็นยังไง นี่ อันนี้จะเป็นแกนกลางของมันนะคะเนี่ย จุดเริ่มต้นของมัน หลังจากนั้นก็จะม้วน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 แบบนี้นะคะ มาเป็นโรแบบนี้ กว่าที่มันจะมาเป็นโรแบบนี้นะคะ เขาจะมี อย่างนี้นะคะ ตาข่ายพลาสติกแบบนี้นะคะ เนี่ย นะคะ คอยพันเป็นชั้นๆอยู่นะคะ ฟางข้าวที่ม้วนเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็นี่ จะมีรถนะคะ มาคอย ขนเอาฟางที่ม้วนเรียบร้อยแล้วเนี่ย มาเรียงรวมกันไว้ตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกับถนนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีรถบรรทุกนะคะ มาขนไป ยังจุดหมายปลายทางอีกรอบนึงนะคะ นี่รถคันนี้ก็จะมีงาอยู่สองข้างนะคะ คล้ายๆกับงาของโฟล์คลิฟต์ค่ะ ก็จะเอามาเสียบไปตรงกลางของ ม้วนฟางนะคะ แล้วก็ขนมารวมกันไว้ ที่ตรงนี้ค่ะ เขาทำงานไวมากนะคะ ขับอย่างไวค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้ เดี๋ยวเขาก็จะไปแปลงถัดไป
ฟางข้าวที่นำไปใช้ในฟาร์มปศุสัตว์นะคะ ถือว่าเป็นการนำฟางข้าวไปใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุดนะคะ ปกติแล้วถ้านาแปลงไหนที่ไม่ขายฟางข้าวเนี่ย เขาก็จะไถกลบเพื่อให้มันเป็นปุ๋ยนะคะ แต่ว่าถ้าเอาไปทำเป็นอาหารสัตว์แบบนี้เนี่ย ก็จะได้ประโยชน์ทั้งฟาร์มปศุสัตว์นะคะ ที่ได้อาหารสัตว์ไปเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ ส่งเสริมเศรษฐกิจในเรื่องของอาหารสัตว์ต่อไปใช่ไหมคะ ส่วน ชาวนาก็จะได้เงินนะคะ จากการที่ขายฟางข้าวนี้ให้กับฟาร์มปศุสัตว์อีกทีนะคะ ถือได้ว่าเป็นการนำฟางข้าวมาใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะ
ตอนนี้อยู่บนรถทั้งหมดก็ 11 ม้วนพอดีนะคะ นี่ ครบกำหนดแล้วไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาอยู่ด้านหลังดูกันดีกว่านะคะ ดูไอ้ตัวข้างบนนี่ หวาดเสียวมากเลยค่ะ มัน โคงเคงไปมาด้วยนะคะ คุณลุงลงมาทำอะไรเนี่ย เปิดฝากระโปรงหลังลงมา นิดนึงนะคะ มาแล้วคุณลุงคุณลุงหัว ชึบ พอดีเลยค่ะ ที่ต้องเปิดฝากระโปรงออกนิดนึง เพราะคิดว่าไซส์ของม้วนฟางเนี่ย คงจะใหญ่กว่ารถนะคะ เขาก็ ทำการเปิดฝาแง้มออกมานิดนึง มันจะได้ใส่ได้พอดีนะคะ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ส่งสัญญาณกันแล้วนะคะ เหลืออีกหนึ่งก้อนเลื่อนรถไปข้างหน้าค่ะ ทำงานเร็วมากค่ะเนี่ย นะคะฝั่งนี้เนี่ยเกือบหมดแล้วนะคะ ส่วนฝั่งนู้นก็ยังมีการ ม้วนกันอยู่นะคะ ยังไม่หมดนะคะเนี่ย ไปจนถึงสุดทางนู้นเลยนะคะ เยอะมาก เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิป ดูเขาทำม้วนฟางวันนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Hokkaido Story ของบุ๋มด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ